Please give a very big
เย
ปล่อยตัวออก้ไปแล้วครับในรุ่นของรถไบค์หญิงครับนำออกมาหมายเลขหนึ่งศูนย์หกและหนึ่งศูนย์ห้าครับ
All right, and we're now begin the road bike woman
โอ้ โหรุ่นนี้
และตอนนี้เชิญที่จอ
competition.
แอล อี ดี เลยครับผมสำหรับใครที่ชมการแข่งขันในรุ่นนี้อยู่
You can have a closer look with the competition at the L E D screen.
เป็นรุ่นที่มีเสียงหนุ่มๆเยอะจริงๆนะครับรุ่นนี้
And a lot of like gentlemen is are very interesting in this competition.
และต้องขอขอบคุณเมลเมลเมลซาเล้ง <laughs> ขอโทษทีเมลซาเล้งฮอทดอกนะครับโอ้โหสำหรับฮอทดอกอร่อยอร่อยสำหรับพิธีกรด้วยนะครับโอ้โหกำลังหิวเลยหอมมาเชียว
ใครที่ชิงพื้นที่หน้าจอ แอล อี ดี ไม่ได้เปิด live stream ดูในมือถือได้นะครับผมทาง bangkok criterium dot com slash live
ใช่ครับ ภาพคมชัดแน่นอนนะครับต้อง
And,
ขอขอบคุณทีมงานบางกอกเอ่อ
and we're now
live stream ด้วยครับ
and we're now live stream online on our website, world wide web dot bangkok criterium dot com slash live. You can watch our competition live all the time. So if you can cannot have a closer look with the L E D screen, so just go online and watch our competition through the website.
เอาละครับตอนนี้มาถึงโค้ง สี่สิบห้า องศาแล้วครับ ความโหดแรกของรุ่นรถไบค์หญิงใครที่จะชิงออกมาจากโค้งนี้ได้ก่อนเป็นคนแรกครับ
เดี๋ยวต้องรอดูทักษะการเข้าโค้งของสาวๆดูบ้างนะครับว่าเป็นยังไง
And we will see how the ladies are getting in the curves of the track.
เมื่อกี้ตอนปั่นโรลลิ่งดูเส้นทางนะครับคุณแมวอยู่ข้างผมจากทีมซีเกิ
เอาเลยค่ะ
ครับผม
ลนะครับหน้าตาจริงจังมากเลยนะครับเมื่อกี้กลอยกลอเรียอีกคนนะครับที่จุดสตาร์ทนี่มุ่งมั่นมากๆนะครับจากซีเกิล
อันนี้เป็นงานแรกของทีม ซี Girl ที่ลงแข่งขันในการแข่งขัน Criterium นะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทีมจากสปอนเซอร์ของเราเช่นเดียวกัน
เพิ่งฟอร์มทีมกันมาสดๆเลยนะครับ
เราจะได้เห็นฝีมือกันงานนี้งานแรกงานใหญ่เลยครับผมกำลังจะเข้าสู่โค้งที่ปลายแหลมของสะพานหินแล้วครับ
คุณเข้มเสื้อสีฟ้ามาอีกแล้ว
แน่นอนครับอภิญญาสายสมรใช่ไหมครับพี่เต้
เหมือนในรุ่น Mountain Bike ชายเมื่อสักครู่เลยนะครับ
มีเกาะกันอยู่สี่คันในกลุ่มนำตอนนี้ครับที่ยิงกันออกมาจากกลุ่มแล้วครับ
มีซีเกอร์ตามมาด้วยกระจายกระจายนะครับแต่ว่ายังไม่ห่างยังไม่ห่างมีคุณโยคุณโยก็ยังอยู่ในกลุ่มสองนะครับ
เอาละครับ ผ่านโค้งมาแล้วครับผม เสียงสัญญาณของกลุ่มนำมาแล้วครับ เราจะดูตำแหน่งกันในตอนนี้ ที่ขึ้นนำตอนนี้
And let's see who is the first one.
หมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดจากทีมซีเกิร์ลครับ
R M number one one seven is now leading the group of the competitors.
ผม ที่ขึ้นนำตอนนี้เป็นหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ เจอซี่สีขาวนะครับผม จากทีมซีเกิร์ลนะครับ
เป็นคุณกมลวันนั่นเองนะครับ
And she is one of the Seagull team.
การแข่งขันในกลุ่มนำตอนนี้ค่อนข้างดุเดือดเหมือนกันครับผม
กองเชียร์ฝั่งตรง
สำหรับสี่คันที่นำอยู่ในตอนนี้นะครับ
กองเชียร์ฝั่งตรงข้ามครับช่วยควบคุมอารมณ์นิดนึงนะครับ อย่าออกหน้าออกตาเยอะนะครับ
เรากลับไปดูที่กลุ่มนำครั้งหนึ่งครับในจอของเราตอนนี้ ขอดูจังหวะโค้ง สี่สิบห้า องศาอีกครั้งครับว่าจะเป็นยังไง
เมื่อสักครู่เป็นหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับคุณกมลวันนะครับซีเกิลนำมาอยู่นะครับตามด้วย อภิญญาสายสมรนะครับ จากไบเซ็นเตอร์ภูเก็ต
สี่คันที่อยู่ในกลุ่มนำตอนนี้ครับ ต่างทีมหมดเลยนะครับพี่ตี้
ครับ
เราดูจากเจอร์ซี่ตอนนี้แล้ว กลุ่มนำสี่คนคนละทีมหมดเลยครับ
คนละทีมกันเลย ใช่ รู้สึกจะมีนักกีฬาต่างชาติอยู่ในกลุ่มหนึ่งคนด้วยนะ
จาก British Cycling แล้วเปล่าครับที่ผม แบบเมื่อสักครู่
อิมมอร์เจนซิมมอนนะครับจาก National British Cycling นะครับ เป็น เป็นทีมชาติหรือเปล่า
ชื่อคุ้นเหมือนเคยแข่งเมื่อปีที่แล้วด้วยนะครับ
National British Cycling นะครับ น่าจะเป็นนักกีฬาอาจจะมาจากธัญปุระได้นะครับ
ครับผม จังหวะโค้ง สี่สิบห้า องศา ผ่านไปแล้วครับ
ยังเป็นสี่คนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับ แต่โพเดียมเรามีแค่สามนะครับไม่พอสำหรับสี่ท่านเพราะฉะนั้นต้องแย่งชิง กลุ่มสองไล่มาแล้วนะครับทำเกมโดยหนูนะครับจากซีเกิล
And the total lap for this competition is uh, eight laps in a total. So uh, seven laps to go.
ในกลุ่มนำตอนนี้
เป็น เดี๋ยวนะ อิโมเจนครับ แหมอิโมเจนซิมมอนจาก National British Cycling นะครับ
และกำลังจะพ้นโค้งที่ปลายแหลมและกลับเข้ามาที่จุดปล่อยตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
And they are now
สถานการณ์ตอนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันแล้วครับ
and they are now entering the last curve and coming at the s- straight line.
มาแล้วครับ
สัญญาณที่
Here they come.
มาเชลส่งมากลุ่มน้ำกลับมาแล้วครับผม
เย้หนึ่งสองสาม
ยังเกาะกลุ่มสี่คัน
All right, the
สี่นะครับ
หมายเลขหนึ่งหนึ่งสามผมคุ้นมากเลยครับ
the first leading is uh, number one one three, right?
หนึ่งหนึ่งสามเป็นทางด้านอโนไทยนะครับ พึ่งหลวงจากทีมภูเก็ตนะครับ
อืม
มีนักกีฬาจากภูเก็ตด้วยนะครับ ในกลุ่มสี่คนที่นำคือสี่ทีมเลยนะครับ
สี่ทีมครับผม
And the leading groups, each members is in the team for four competitors.
แต่พอดีเป็นทาง
และในกลุ่มที่สองมาแล้วครับ
อ่า
And for the second group,
กลุ่มสองมีสามคนนะครับ มีหนูอยู่ในกลุ่มด้วยจากซีเกิล เย้คุณโย
แล้วมาแล้วครับคุณโย
And
น้องเอลครับ
หนึ่งศูนย์สามชลียานะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดวัชโรบลนะครับ หรือกรอเลียนี่เอง
So this competition is uh, getting a lot of attraction for all, from the audience.
ลุยลุยลุยโอ้โห คุณแมวของเราเนี่ยนะครับ
Everyone is cheering <laughs> very loud.
หนึ่งหนึ่งสี่สิปภาไล่พุทธานะครับ
และเหลืออีกหกรอบในการแข่งขันของรถไบค์หญิงครับผม
And there are six laps to go for road bike woman.
ตอนนี้กลุ่มหน้านะครับคุณเข้มเป็นคุณกมลวันจากซีเกิลขึ้นมาลากอีกครั้งหนึ่งนะครับ
So the leading competitor is Kun Kamon from Seagull team.
อันดับสองเป็นอิโมเจนนะครับ อันดับสาม ยังเป็นอโนไทยนะครับ ส่วนอันดับสี่เป็นอภิญญาสายสมรนะครับ ยังอยู่ในกลุ่มผัดให้คนอื่นลากบ้างนะครับ และเดี๋ยวดู แปดรอบสนามเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เหลืออีกกี่รอบแล้วคุณเข้ม
เหลืออยู่
หกครับผม
หกรอบ
เหลืออีกหกนะครับ เพิ่งผ่านไปสองเท่านั้น
ยังลุ้นกันได้ยาวๆครับในรุ่นของ road bike หญิงครับ
แต่ยัง
และหลังจากการแข่งขันรอบนี้ครับพี่ตี้รุ่นของ Fixed Gear Men Street ครับ
ครับ
เรามีอีเวนต์พิเศษในรุ่นนี้ครับผม ในรุ่น Fixed Gear Men Street ในรอบที่ ห้า ของการแข่งขัน เราจะมีแข่งขัน Hot Lap แทรกอยู่ในนั้นครับ ใครเข้าเส้นชัยก่อนในรอบที่ ห้า จะได้รางวัลพิเศษจาก Vittoria ครับผม
มีโบนัสด้วยนะครับ
ใช่ครับ เหมือนกันการแข่ง sprint
อ่า
นะ
ชิงรางวัลในรอบที่ห้านะครับ
ครับผม
It's like for the next competition will be fixed gear men.
มาแล้วครับกองเชียร์
So
หลบหน่อยนะครับ เข้ามานิดนึง
ระวังนะครับ
กลุ่มนำกำลังจะมาแล้ว อภิญญาสายสมรนำไปแล้ว
คุณอภิญญาสายสมร is now uh, leading all other competitors.
เพิ่ม อภิญญาสายสมรเร่งความเร็วนะครับ ดูซิว่ามันจะมีใครหลุดไหมหนึ่งในสี่นี้นะครับ
ความเร็วในกลุ่มนำตอนนี้โหดมากนะครับ ไม่ได้แพ้ผู้ชายเลยนะครับ
เมื่อกี้ผมว่ามีประมาณน่าจะสี่สิบได้นะครับ
สี่สิบขึ้นแน่นอนครับผม เพราะเพราะติ่งหูผมขยับเลยครับ
เหลืออีกห้ารอบนะครับ
ตอนที่เขาผ่านมาเมื่อกี้
เอ๊ะนึกว่าอะไรผ่านไปผ่านหู And the average speed of the woman is now is like very similar to the men competition because uh, they are practicing very well and they are very fit.
เท่าที่เห็นตอนนี้โค้ง สี่สิบห้า องศาของเราเนี่ยยังไม่เกิดอุบัติเหตุเลยนะครับ สักรุ่นในขณะที่เราคาดการณ์ว่ามันค่อนข้างจะอันตราย
And for the forty-five degrees of the curve, the accident have, has not happened yet because it is a good sign of the race tonight. So I would like uh, all the competitors to be careful on the, on the track.
ตอนนี้คุณโยมาในกลุ่มสามนะครับ มีคุณปลายจากซีเกิลด้วยอีกคนหนึ่งนะครับ มากันสามคน ต้องช่วยกันไล่นะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ใน Criterium นะครับ ไม่ต้องคิดว่าอยู่กลุ่มสองหรืออยู่กลุ่มสามเนี่ยแล้วจะไม่มีลุ้นนะครับ มีลุ้นตลอดนะครับ ตอนนี้กลุ่มหน้ายังอยู่กันสี่คันนะครับ เป็นอีโมเจนขึ้นมาลากอีกแล้ว
So anything can happen on the track, even you are left behind or you are at the last person in the competition. Maybe in the last laps, you will maybe you will be a winner. Who knows? Because anything can happen in criterium competition.
เป็นกลุ่มหลังมาอีกสองคันนะครับ
ตอนนี้ภาพจับที่กลุ่มนำอยู่นะครับผมยังคงเป็นสี่คนในกลุ่มนำครับ
And for the leading groups is now is still the same
อ้าวคุณแมวมาแล้วนะครับตาม ด้วยมาเชล
from different four teams.
ในกลุ่มนำตอนนี้กำลังจะเข้าสู่โค้งของ ตอนนี้เหลืออีกห้ารอบนะครับผม
There are five laps more to go for this competition.
รู้สึกจะมาแล้วนะคุณเข้ม กำลังจะเข้าสู่ทางตรงแล้ว
ไฟมาแล้วครับผมตอนนี้ ไฟจากมาแชลส่งสัญญาณมากำลังจะเข้าสู่ทางตรงแล้วครับ
ยังเป็นสี่คนเดิมนะครับยังไม่มีใครหลุดไป
สัญญาณมาแล้วครับผมผ่านจุดปล่อยตัวอีกครั้งหนึ่งสถานการณ์ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วครับผมหมายเลขหนึ่งหนึ่งสามขึ้นมานำกลุ่มแล้วครับ
โอ้โหผัดกันบ้างนะครับตอนนี้
So
เหลือ
รอบ
the com
อีกสี่รอบครับผม
แรกของ
So the competitor number one one three is now leading the com the other competitors, and we are now have four laps to go.
รอบ เมื่อกี้หนึ่งหนึ่งสามเป็นทางด้านอโนไทยพึ่งรังนะครับจากทีมภูเก็ตนะครับขึ้นนำบ้างรายชื่อผู้เข้าแข่งขันถ้าผิดพลาดประการใดแนะนำได้นะครับ ครับผม
Alright, if we are now pronu- pro- uh, pronouncing the wrong name of the competitors, please let us know. We will. We are happy to uh, say it again correctly. So you can still give the cheering and the screaming or the big hands with the competitors who is now passing the starting point.
ที่เราเห็นในจอตอนนี้น่าจะเป็นกลุ่มสองนะครับเป็นกลุ่มของกุนโยนะครับยังตามมากันอยู่สามคัน นี่กลุ่มหน้านะครับสี่คัน
มาแล้วครับผม เหลืออีกสี่รอบนะครับผมในการแข่งขันรุ่นของรถไบค์หญิงครับ และกลุ่มนำตอนนี้ผ่านโค้ง สี่สิบห้า องศาแล้วนะครับ
So for the forty-five degrees curve is now it's like killing other competitors from uh, getting to the finish line.
ตอนนี้ที่ผมสงสัยเรื่องนี้ว่าคุณเข้มถ้าสี่คนไม่แยกออกจากกันเนี่ยโพเดียมเรามีแค่สามอันดับนะ
จะต้องมีหนึ่งคนที่ผิดหวังแน่นอนครับ
เดี๋ยวคงลุ้นกันจนรอบสุดท้ายนะผมว่าเหมือนเดิม
ยังมีอีกสี่รอบครับที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ตอนนี้ครับในการแข่งขันรถไบค์หญิงนะครับ
So the first group of uh, competitors in this competition still be the same four girls from different four teams, and anything can happen with Phuket Criterium in the last four laps.
ศูนย์สี่ถูกน็อก หนึ่งหนึ่งสี่ แมว ตอนนี้แว่วๆว่ามีคนโดนน็อกรอบแล้วนะครับ
And
เหลืออีกสี่รอบเท่านั้นนะครับตอนนี้เริ่มถูกเก็บปลายแถวแล้วครับ
and
ผมว่าอาจจะเป็นกัปตันของซีเกิลหรือเปล่านะครับ
one of our competitors in this competition is already knocked out, means that she is
มา ตอนนี้กลุ่มนำกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับกลุ่มนำกำลังจะผ่าน
now disqualified.
และกำลังจะเหลืออีกสามรอบแล้วครับสำหรับกลุ่มนำตอนนี้
ยังคงเป็น
Let's see who is the first one.
สี่คนเดิมนะครับ
All right.
หมายเลขหนึ่งศูนย์สี่ฉีกออกมาแล้วครับผม
พยายามจะเร่งความเร็วแต่อีกสามคนไม่ยอมนะครับต้องตามกันไปเรื่อยๆ
All right. The competitor one zero four is now leading the other competitors.
อย่างที่บอกมาในรอบก่อนๆนะครับผม การชิงจังหวะฉีกหนีน่าจะทำขึ้นได้ในช่วงของโค้ง สี่สิบห้า องศานะครับ เราจะรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับในรอบนี้
แต่ ครับ แต่สาวๆสี่คนนี้เหนียวมากเลยนะไม่หลุดเลยนะ
ตอนนี้กลุ่มนำเริ่มมีจังหวะยกแล้วครับผม
ใช่ครับต้อง
เริ่มเปลี่ยนความเร็วในกลุ่มนำ
เพราะว่าตอนนี้เราเหลือกันแค่สามรอบนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปมันมัน มันอึดอัด
ถูกต้องครับ
มันต้องมีคนหนีมั้งนะ
ถ้าตอนนี้ทิ้งต้องตามครับจะยอมไม่ได้แล้วครับถ้าต้องการอันดับหนึ่งตอนนี้ครับ
ครับผม
อันดับหนึ่งและสองตอนนี้เป็นน่าจะเป็นจากทีมภูเก็ตนะครับผมแต่เป็นเจ้าถิ่นจากภูเก็ตทั้งคู่ครับ
ตอนนี้มีออกจากการแข่งขันสองคนแล้วนะครับ disqualify นะครับถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรนะครับอย่าไปฝืน แมตช์หน้าว่ากันใหม่นะครับ
And
เต็มที่แล้วเอาขอเสียงปรบมือนิดหน่อย สู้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 
And two of our competitors in this tournament is already disqualified. So if you're feeling that you cannot uh, ride anymore, so you can stop because you we still have next competition for you to join.
ในกลุ่มนำตอนนี้เริ่มมีการปรับจังหวะเริ่มมีการยกกระบอกน้ำขึ้นมาดื่มน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วครับ เพราะหลังจากนี้เนี่ยจะต้องรักษากลุ่มเพื่อไม่ให้หลุดแล้วล่ะครับ
มี เตรียมแล้วครับรีแลกซ์แล้วครับ <coughs> โพเดียมมีแค่สามนะครับแต่กลุ่มนำมากันสี่คนนะครับ กองเชียร์ระวังนิดนึงนะครับ ตอนนี้หนูยังแรงอยู่นะครับ มาอยู่ในกลุ่มสี่นะครับหนู จากซีเกิล
And there are three laps to go for this competition. And the next competition will be fixed gear main street, which is the highlight is if one of the competitors enter the fifth round of uh, twelve, you will get the hot lap reward.
โอ้โห คุณโยแรงไม่ตกเลยนะครับ ขึ้นมาลากกลุ่มไล่อยู่นะครับ
เหลืออีกสามรอบเท่านั้นแล้วนะครับตอนนี้
คุณโยอยู่ในกลุ่มสามนะครับ ลากกลุ่มขึ้นมาเองเลย
นอกจากกลุ่มนำที่ต้องแข่งขันกันแล้ว ท้ายขบวนตอนนี้ต้องเริ่มเร่งเครื่องแล้วครับ เพราะความเร็วจะเปลี่ยนแล้วครับผมในกลุ่มนำตอนนี้
ตอนนี้กลุ่มคุณโยน่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายนะ กลุ่มหนีนะ แต่คิดว่าระยะทางขนาดนี้ไม่น่าจะโดนน็อกรอบนะ น่าจะจบการแข่งขันได้
ที่ขึ้นนำในกลุ่มนำตอนนี้คือคุณเนมจากซีเกิลนะครับผม
เนมกมลวันนะครับ จะหนีไหมเนี่ย ไม่หนีนะครับ
ครับ เข้าสู่ทางตรงแล้วครับ
แต่ทั้งสี่คนนี้นี่ผัดกันลากตลอดนะครับ โอ้โห
ใช่ครับผม
สุดยอด
สูตรนี้มิตรภาพครับ
All right, here comes
<laughs> มาแล้ว ครับสัญญาณ
with the leading group.
เหลือ
จากมาแชลกลุ่มนำ
เย้
อีโมเกนซิมมอนนะครับผมขึ้นนำตอนนี้
ตอนนี้ขึ้นมาลากอีกแล้ว
The com
อิโมเจน
The competitor one zero eight is now leading the other competitors.
ลงไปแล้วครับ สลับกันอีกแล้วสี่คน
เรียกได้ว่ามาเชลที่ขับตามนี่ไม่ขับไม่ทันเลยนะคะ เพราะผู้แข่งขันขับเร็วมาก
ถูกต้องครับ
นี่
บิดหนีตอนนี้สี่สิบอัพห้าสิบอัพครับ
นี่ขนาดรุ่นผู้หญิงนะครับ
ใช่นะ
เหลืออีกสองรอบนะครับในการแข่งขันรุ่นรถไบค์หญิงตอนนี้
แล้วคิดดู
Alright, there are two, two more laps to go for this competition.
คิดดูนะครับ ถ้าเป็นรุ่นผู้ชายนี่จะแรงขนาดไหนนะครับ ผมดูแล้ว คนนำสี่คนนี้ขี่ดีมากเลย เพิ่มอันดับโพเดียมได้ไหมคุณเข้ม สักสี่นะ
เอาเอามารางวัลที่ผมมา เดี๋ยวผมให้ ไอ้ร้านเมลซาเล้ง support อันดับสี่เป็นฮอทดอกหนึ่งจาน
เป็นรุ่นผู้หญิงที่แบบขี่แล้วประทับใจมากเลย
ใช่
ครับผม ความเร็วในรุ่นนี้สำหรับกลุ่มนำเนี่ยค่อนข้างเข้าในระดับของการแข่งขันรุ่นผู้ชายเลยนะครับ
ได้สบายสบายเลยนะครับ
กลุ่มนำนี้แรงแรงไม่ตกเลยนะคะเท่าที่เห็นนะคะ
แล้วตอนนี้ ใช่ครับ แล้วลายตอนนี้เริ่มมีการชิงและชิงจังหวะเพราะจะเข้าสู่รอบสุดท้ายกันแล้วครับ
จะเป็นโค้งหักศอกซ้ายนะครับ ตอนนี้ต้องหา
ใครกินเลนนอกตัดเข้าในได้ก่อนตอนนี้ได้เปรียบแน่นอนครับออกมาแล้วครับ
ใช่ครับ
สองรอบสุดท้าย
มีใครยิงหรือเปล่าคุณเข้ม
จังหวะยกอิโมเจนซิมอนหรือเปล่าครับชุดขาวตอนนี้
น่าจะมาแล้วเพราะว่าเหลืออีกสองรอบเท่านั้นนะครับ ไปแล้วครับคุณเข้ม
ยิงแล้วครับผม
หนึ่ง ตามมาด้วยอภิญญาสายสมรนะครับ พอถึงทางตรงดูซิว่าจะหนีต่อไหม
รอบสุดท้ายกำลังจะเข้าสู่รอบสุดท้ายกันแล้ว เรารอสัญญาณระฆังครับ ตอนนี้มาแชลนำมาแล้ว
ในจอเหมือนจะน็อกรอบนะคุณเข้ม
ต้องหนีครับจังหวะนี้ต้องหนีครับ
กลุ่มคุณโยครับคุณโยคุณโย ยศวดีนะครับสามคัน
จะยอมไหมจะยอมถ้าไม่ยอมต้องยกหนีครับแต่จังหวะนี้มาแล้วครับเรียบร้อยครับ
โดนแล้วครับเรียบร้อยครับ กรรมการสั่งน็อก สั่งน็อกรอบแล้วครับ
So some competitors of this competition uh, was uh, disqualified by the knockout.
ตอนนี้อิโมเจนซิมอนและอภิญญาสายสมรครับฉีกกลุ่มนำออกมาเป็นสองคนใน breakaway แล้วครับ breakaway กลุ่มหนึ่งตอนนี้
โค้งมาทางตรงแล้วคุณเข้ม
เข้าสู่ทาง ตรงแล้วครับ
And they are coming with us.
กำลังจะเข้าสู่รอบสุดท้ายกันแล้ว
น็อกรอบต้องชิดซ้ายเลยนะครับไม่งั้นจะเป็นอันตรายต่อผู้แข่งขันท่านอื่นด้วยนะครับ
All right, they are now coming.
มาแล้วครับกลุ่มนำของเราตอนนี้เข้าสู่รอบสุดท้าย อิโมเจนซิมอนและอภิญญาสายสมรครับตามมาด้วยคุณเอมจากซีเกอร์ครับผม
All right.
อันดับสี่ หนึ่ง หนึ่ง สามนะครับตอนนี้กลุ่มแยกเป็นสองกลุ่มแล้วนะครับอิโมเจนพาสายสมร หนีไปแล้วครับสองคน อภิญญาครับโทษทีครับอภิญญาสายสมรครับ หนีไปสองตัวแล้วดูซิว่าจะรอดไหม
ตอนนี้มองที่กลุ่มนำครับจังหวะตัดสินอาจจะเป็นที่โค้ง สี่สิบห้า องศาของเราครับ
All right, for the leading groups in this competition, you will see and that how they lead each other at the forty-five degrees curve.
ส่วนกลุ่มคุณโยสามคนเมื่อกี้เรียบร้อยนะครับ น็อกรอบครับ ไม่เป็นไรครับแม ตช์หน้าเดี๋ยวมาว่ากันใหม่ครับ
And it is getting is getting very challenging and exciting with the last laps of this competition.
และในรุ่นไปนะครับผม Fixed Gear Main Street นะครับรายงานตัวได้เลยที่บริเวณด้านข้างจุดปล่อยตัวครับผม
And for the next competition, Fixed Men Gear Street, please be ready and stand by beside the starting point because we will begin the next competition shortly.
จังหวะยกครับตอนนี้อิโมเจนซิมอน ออกจากโค้ง สี่สิบห้า องศามาก่อนแล้วครับผมและตอนนี้ยกน่าจะยกจังหวะ sprint แล้วครับ
โค้งขวาหักศอกเข้าสู่ทางตรงนะครับ
และตอนนี้ทิ้งห่างอภิญญาสายสมรออกไปประมาณ สี่ ห้า ช่วงล้อแล้วครับ และผ่านโค้งออกมาเข้าสู่ทางตรงก่อนจะถึงแหลมของ บริเวณสะพานหินครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นทางตรงสุดท้ายกันแล้วนะครับ
And we will see at the last route who will win this competition for the first place.
ระฆังยังไม่ดังนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งรอบสุดท้ายนะครับ อ๋อระฆังดังแล้ว อ๋อ นี่เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ โทษทีครับ
ตอนนี้บริเวณด้านหน้าเส้นคนแน่นมากครับ เรากำลังรอมองสัญญาณไฟจากมาแชลครับ
กองเชียร์หลบนิดนึงนะครับ ความเร็วสูงนะครับ
โอเจนซิมอนทิ้งช่วงห่างแล้วครับ เข้าสู่โค้งที่แหลมสะพานหินแล้วกำลังจะเข้าสู่ทางตรงสุดท้าย
โอ้โห ฉีกหนีมาอย่างสวยงามนะคุณเข้ม
All right, Miss Miss Imogen is now
จะเกิดอะไรเซอร์ไพรส์ขึ้นไหม
leading the competition. Is she gonna win the first place?
มาแล้วครับ
Let's see.
มาแชลมาแล้วและในรุ่น road bike หญิงของเราครับผม
อิโมเจนซิมอน
อิโมเจนซิมอน
And for the road bike competition,
อันดับสองนะครับ ตามมาโดย
Miss Simon got the first place.
ส่งเสียงเชียร์ ให้กับอันดับสองของเราด้วยครับ
อภิญญาสายสมรนะครับ หมายเลขหนึ่งศูนย์ส
The second place คุณอภิญญาสายสมรค่ะ
ี่
อันดับสามเป็นใครครับอันดับสาม
Number for the third place
หมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
is number one one
ผม
กมลวันนะครับ
seven
วินยูวิจักรนะครับ จากทีมซีเกิล อันดับสามนะครับ
from the Seagull team. Congratulations to all of you.
โอเคครับและในรุ่นต่อไปที่เราจะกลับมาชมหลังโฆษณาคือรุ่นการแข่งขันของ Fixed Gear Men Street ครับผมแต่ตอนนี้สำหรับการแข่งขัน Phuket Criterium Night Race ของเราที่สะพานหินพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในการแข่งขันรุ่นต่อไป